คุณธนานะบอกว่าเฮียครับขอถามนิดครับวันก่อนฟังคลิปเฮียเกี่ยวกับบัตรเครดิต KTC ฟ้องเจ้าแรกแล้วผมก็กำลังจะโดนฟ้องพร้อมกันแล้วแบบนี้บัตรเครดิต UOB ที่ถืออยู่จะใช้งานปกติครับไม่เกี่ยว UOB ใช้งานอยู่ก็ใช้งานไปไม่เกี่ยวกัน ครับไม่เกี่ยวกันครับ <coughs> คุณ อะไรเนี่ย อ่านว่าอะไรไม่รู้นะ ไซเลียวกู้ยากจริงครับขนาดรายได้เกินยังกว่าอนุมัติยากเลยแต่อนุมัติใช่ไหม ดีใจด้วยฮะพี่คุณพิโยว่าเจ็บป่วยทางกายให้หมอรักษาเจ็บป่วยทางการเงินให้คุณอู๋แก้ไขโอ้โหดีเยี่ยมมากเลยนี่ เป็นสโลแกนที่เยี่ยมมากเลยฮะขอบคุณมากครับ พี่หนุ่มว่าคุณอู๋รบกวนถามหน่อยครับผมอายุ40ปลายๆเราควรจะเก็บเงินสักเท่าไหร่ดีครับก่อนหมดวัยทำงาน ไม่ต้องไปคิดหรอกพี่เก็บให้แม่งเยอะที่สุดอะ ไม่ต้องไปคิดหรอกจริงๆ ไม่บางคนชอบคิดต้องเก็บเงินให้ได้เท่านั้นเท่านี้ไม่ต้องเก็บไม่ต้องคิดหรอกคิดเพื่ออะไร ก็เก็บเท่าที่เก็บมากที่สุดเท่าที่เราทำได้อะพอแล้ว <laughs> จริงๆ ถูกไหม บางทีอะไปคิดตามเป็นนักการเงินทั้งหลายอะเนี่ยอุ้ยคุณอายุเท่านี้คุณจะต้องเก็บเงินให้ได้ก่อนอายุ60เท่านั้นเท่านี้ว่าคุณจะต้องตายเท่านั้นเท่านี้ไม่ต้องไปคิดหรอก เอาสมมติว่าคุณรู้ว่าคุณต้องเก็บเงินให้ได้เท่านี้ แล้วคุณก็เก็บไม่ได้อยู่ดีอะ แล้วคุณจะไปสนใจทำไมวะ ก็เก็บให้แม่งก็คือเก็บแม่งคือเขาบอกว่าคุณต้องเก็บให้ได้เดือนละ 40,000 เงี้ยโอ้คุณเก็บได้ไงวะ คุณก็อายุขนาดนี้คุณเก็บเดือนละ 40,000 ไปทำไม่ได้เอ้าก็ใช่ไงไม่เห็นต้องไม่รู้เลย ก็เก็บเท่าที่เก็บได้เก็บให้ได้เยอะที่สุดอะแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่ต้องไปรู้หรอก พอรู้ไปก็ทำไม่ได้อยู่ดี <laughs> จริงเปล่า นะฮะ จริงๆนะรู้ไปก็ทำไม่ได้อยู่ดีอะ เก็บไปเหอะเก็บเยอะๆเก็บไปเหอะเก็บเท่าไหร่เก็บไป คุณธีรยุทธ์บอกว่าเห็นด้วยครับพี่อู๋เครดิตบูโรก่อนโควิดดีครับแต่โควิดมาพังหมดเลย ไม่ <coughs> เป็นไรแสดงว่าของคุณอยู่รหัส21ไง คุณสุพจน์วิกฤตโควิดหนักกว่าปี40เมื่อเทียบกับปีปัจจุบันเยอะไหมครับเยอะเยอะฮะเยอะเพราะว่าปี40มันตุ้มเดียวที่ผมบอกปี40มันเหมือนกับ มันเหมือนอุบัติเหตุ มันเหมือนรถชนน่ะ ตูม <laughs> นะถ้าไม่ตายก็ รักษาตัวช้ำในเล็กน้อยแขนขาหักฟันหัก พักฟื้น6 เดือนก็หายแล้ว นะแต่อันนี้มันไม่ใช่มันเรื้อรัง คุณพงศัพท์เจ้าหนี้ไม่ช่วยแต่ปล่อยลูกหนี้ให้ทยอย NPL ตามขั้นตอนไปเรื่อยๆแล้วก็ล้มไปแบบนั้นจะไม่ดีกว่าหรือครับ ได้รีเซ็ตด้วยเพราะระบบเศรษฐกิจหลังๆโตจากหนี้ครับ จริงๆเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เจ้าหนี้เขาไม่ช่วยอยู่แล้วครับลูกค้ารายไหนที่ไปไม่รอดไงเขาก็ไม่ช่วยฮะ ไม่ช่วยหรอกครับเขาก็รีบเช็คบิลนะฮะพี่หนุ่มบอกว่าแล้วระหว่างที่เราทำงานเพื่อให้เจ้าหนี้ฟ้องอายัดเงินเดือนแต่ละเดือนจนเราเกษียณอายุแล้วเจ้าหนี้อื่นๆที่รอคิวยังไม่ได้อายัดเขาจะทำอย่างไรกับเราต่อครับ เขาก็ทำไม่ได้ไงครับ <laughs> หมดอายุความไหมฮะ หมดอายุความครับก็ทำไม่ได้ครับทำไม่ได้ครับ คุณยานนยา ใช่ปะ ยานนยา ใช่ไหม ยานแต่ว่า พูดชื่อผิดขออภัยแล้วกัน หนูเป็นหนี้กสิกร 700,000 กว่ากู้มา2รอบค่ะรอบแรกส่งมา17งวด รอบ2ส่งไป7งวดค่ะแล้วก็ยืม LINE BK อีก 300,000 กว่า และเป็นหนี้ First Choice อยู่อีก 64,000 และกู้ Phoenix อีก 30,000 กู้แม่มณี 50,000 และรถ Fortuner พักชำระหนี้2รอบค่ะ คุณดานิชาสวัสดีครับ นะเอาข้ามไปเอามาต่อ และรถ Fortuner เคยส่งเดือนละ 23,000 ส่งมาแล้ว2ปีและไปปรับโครงสร้างหนี้มาแล้วค่ะเลยต้องส่งอยู่ที่ 19,000 ต่อเดือนพักชำระหนี้6เดือนค่ะ และต้องส่งต่ออีก72งวดค่ะตอนนี้ไม่ส่งมา3งวด แล้วค่ะหนี้หนูเยอะขนาดนี้ คุณเอ็มมาขัดจังหวะ <laughs> ใครเป็นหนี้รีบเลยครับเฮียรับปรึกษาแก้ปัญหาหนี้หรืออยากเป็นหนี้สอบถามได้ครับขายของสักหน่อย thank you <laughs> คุณยานยาบอกว่าหนูจะโดนฟ้องติดคุกไหม ก็คือถ้าเกิดเราไม่ไหวแล้วก็โดนฟ้องนั่นแหละแต่ว่าไม่ติดคุกครับมันไม่ใช่คดีอาญาเป็นคดีแพ่งจะไปติดคุกได้ยังไงไม่มีติดคุกครับไม่มีการติดคุกครับ ไม่มีตำรวจมายุ่งเกี่ยวเลยฮะคดีกู้เงินไม่มีตำรวจมายุ่งเกี่ยวเลยไม่มีเลยบอกได้เลยฮะ เมื่อก่อนหนูไม่เคยโดนทวงหนี้เลยค่ะเคยคิดฆ่าตัวตายค่ะแต่สงสารแม่และลูกเลยต้องอยู่ค่ะเอ้าไม่ต้องไปฆ่าตัวตายหรอกครับเป็นหนี้มันไม่ตายหรอกเอาเป็นว่าผมให้ข้อคิด คุณยานยาถ้าเกิดคุณจ่ายรถ Fortuner ไม่ได้สมมุติ คุณก็โดนยึดรถไป ก็แค่นั้นแหละ นะคุณก็โดนยึดรถไปก็แค่นั้นเองนะครับ กสิกรไปกู้มากี่รอบก็ตามเป็นหนี้มันกี่แสน LINE BK First Choice Phoenix แม่มณีเป็นหนี้มันเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าเราจ่ายไม่ได้มันก็ยังไม่เป็นไร มันจะเป็นอะไรล่ะครับมันจะทำอะไรคุณได้ล่ะครับ มันทำอะไรไม่ได้หรอกครับ นะครับไม่ต้องไปกังวลคิดอะไรแบบนั้นหรอก ลองนึกภาพดูอ่ะจ่ายไปได้แล้วยังไงต่อเขาก็ต้องฟ้อง ฟ้องแล้วยังไงฟ้องแล้วคุณจ่ายไม่ได้ต่อเขาก็พิพากษาตามฟ้องอ้าวให้คุณจ่ายหนี้กสิกร 700,000 นะศาลพิพากษาบอกให้คุณจ่ายหนี้กสิกร 700,000แล้วคุณมีไหมคุณก็ไม่มี อ่ะคุณไม่มีแล้วเขาทำไงต่อเขาก็ไปตามยึดทรัพย์คุณ คุณมีทรัพย์อะไรเขายึดไหมล่ะ ตอนเนี้ยฟังผมอยู่นะ วันจันทร์อังคารเนี่ยที่ไม่ใช่ที่พฤหัสศุกร์ที่จะถึงเนี่ย ถ้ามีทรัพย์สินอะไรที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ นะโอนออกไปให้หมดเลยครับ ไม่ต้องคิดมากถ้ามีนะครับโอนออกไปให้หมดเลย โอนออกไปก่อนเลยทำเป็นซื้อขายทำอะไรเอาออกไปจากชื่อเราให้หมด นะสุดท้ายเขาก็ไม่รู้จะมายึดอะไรคุณน่ะ มันก็ไม่มีอะไรมันก็แค่คุณ เอาเป็นว่าการเงินระเนระนาด แค่นั้นเอง ตั้งสติ ตั้งสติเอาให้เวลาตั้งสติสักอาทิตย์หนึ่งอะสมมติถ้าการเงินระเนระนาดตั้ง ให้เวลาตั้งสติสักอาทิตย์หนึ่ง นะหลังจากนั้นก็ เริ่มที่จะหา อาชีพ หารายได้ ใหม่ เป็นหนี้ก็ปล่อยมันไป อย่าไปภาวะพะวงกับการเป็นหนี้ปล่อยมันไปคืออย่าไปคิดเรื่องหนี้อย่างเดียวคิดเรื่องหาเงิน นะ อย่าไปคิดเรื่องหนี้ถ้าเกิดคุณคิดแต่เรื่องหนี้คุณจะไม่มีความคิดสร้างสรรค์อะไรเลยอ่ะ คุณต้องคิดแต่เรื่องหาเงิน นะอย่าไปคิดแต่เรื่องนี้อย่างเดียวคิดแต่เรื่องหาเงินเชื่อผม คุณไร้สาระบอกว่าคุณยานยาสู้ๆนะครับคุณเอ็มคุณยานยาไม่ติดหรอกครับแต่ถ้าเราผิดชำระถึงขั้นฟ้องหากมีทรัพย์สินอื่นเขาจะตามยึดตามกฎสู้ๆนะครับ พี่หนุ่มบอกว่า ให้กำลังใจนะครับ คุณยานยาผมเคยผ่านมาแล้วครับจุดนั้น เพราะฟังคุณอูติดหนี้บัตรเครดิตสินเชื่อเงินสดสินเชื่อธนาคารเป็นคดีแพ่งครับไม่ติดคุกไม่ต้องคิดมากครับสู้ๆให้กำลังใจกันใหญ่เลย ดีจัง คุณ ชัน ชาหาไทยอะ จันหไทยเหรอ อ่านชื่อผิดขออภัย เอาเฮ้ยไปไหนแล้ววะ สวัสดีค่ะตามมาจาก YouTube ค่ะติดตามมาปีกว่าแล้วได้ความรู้เยอะมากขึ้นมากค่ะตอนนี้รอผลกู้บ้านอยู่ติดตามต่อไปทุกคลิปนะคะโอเคขอบคุณฮะ คุณพงษ์ทรัพย์บอกว่าคุณยานายาเป็นหนี้ไม่ได้ฆ่าใครตายและเจ้าหนี้ไม่ได้อยากได้อะไรจากลูกหนี้นอกจากเงินต้นบวกดอกเบี้ยแค่นั้นเองถูกต้อง พี่หนูว่าใช่ครับคุณอูพูดถูกครับพอดีมาเครียดเรื่องเก็บเงินตายก่อนพอดี ไม่ต้องไปรู้หรอกว่าจะต้องเก็บเงินนะ ถึงคุณรู้แล้วคุณทำไม่ได้อะ คุณก็ไม่ต้องไปรู้แม่งหรอกเอาเป็นว่าก็เก็บเงินให้เยอะที่สุดเท่าที่เราเก็บได้ก็พอแล้วไม่ต้องไปรู้หรอก ยิ่งคุณไปรู้ยิ่งไม่อะไรคุณก็ต้องไปจ้างพวก FA ไอ้พวกเขาเรียก FA ป่ะเรียกว่า Wealth Manager อ่ะพวกนั้นน่ะ ไม่ต้องไปจ้างมันหรอกมันจะมาคิดส่งคิดสูตรอะไร คิดไปทำไมในเมื่อถ้าเกิดคิดแล้วไงคุณก็เก็บไม่ได้อยู่ดีอ่ะ <laughs> เก็บไม่ให้เยอะที่สุดเท่านั้นแหละ จบ คุณเซรามูนบอกว่าหนูเคยกู้ร่วมซื้อบ้านช่วง บ้านช่วงปี58ค่ะแต่มีปัญหากับคนกู้ร่วมเลยผ่อนเลยปล่อยยึด และเราไปขึ้นศาลแต่ประเด็นคือตอนนี้เช็คในบูโรไม่มีรายการกู้บ้านเลยค่ะไม่มีประวัติอันนี้เขาเรียกว่า3-5 ปีล้างบูโรใช่ครับใช่ครับล้างไปแล้วคุณเจษฎาบอกมีเงินฝากอยู่10 กว่าล้านโอ้โหรวยมากเลยมายืมบ้างดิ <laughs> ไม่มีหนี้สินเลยอุ้ยสุดยอดเลยครับ ปัจจุบันมีรายได้หลังหักค่าใช้จ่าย 300,000 โอ้โหคุณจะพูดแบบนี้ให้คนอื่นเขาอิจฉาทำไมเนี่ยครับ แบงค์สีเหลืองมาเสนอซอฟท์โลนให้วงเงินไม่เกิน15 ล้านแต่รู้จะเอาไปใช้เลยดีครับเอามาให้ผมเนี่ย <laughs> เอามาให้ผมกู้ดิ <laughs> เอามาให้ผมดิ นี่คือบอกเล่าใช่ไหมนี่คือบอกเล่าให้คนอื่นเขาหมั่นไส้คุณใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยคุณทำไมรวยอย่างนี้ล่ะครับ ก็ดีแล้วฮะ ถ้าไม่รู้จะกู้มาทำอะไรไม่ต้องเอามาครับไม่ต้องเอามาหรอกครับดอกเบี้ยถูกก็ไม่ต้องเอามาครับนะ แม่มาเล่าให้เราอิจฉา ไม่ต้องไปจ่ายหรอก <laughs> คุณแบงค์บีลีฟบอกว่า ผมเงินเดือน 17,000 ผ่อนบ้านร่วมกับน้อง 8,000 แฟนเงินเดือน 30,000 แต่ติดเครดิตบูโรปิดหมดแล้วจะกู้รถ 700,000 ผ่านไหมครับ แฟนเงินเดือน 30,000 น่าจะกู้ผ่านสบายๆเลยนะ แต่ว่าต้องดูว่าเครดิตบูโรปิดหมดแล้วปิดมานานแค่ไหนอ่ะ นะเขาอาจจะต้องขอคนค้ำเพิ่ม แต่ของคุณถ้าผ่อนร่วมกับน้อง 8,000 ความหมายคือผ่อนคนละ 4,000 ใช่ปะ ก็มีโอกาสกู้ร่วมนะไม่แน่ใจต้องดูเครดิตบูโรอะถึงจะตอบได้นะแต่ว่ารถผมไม่ค่อยรู้หรอกแต่ว่ารถถ้าเกิดติดบูโรบางที่มันก็ไม่เอาเลยนะถึงแม้จะปิดแล้วต้องรออย่างน้อยปีนึงหรือ2 ปีนะเท่าที่ผมจำไม่ผิดพวกไฟแนนซ์รถต้องขออภัยไม่รู้จริงไฟแนนซ์รถไม่รู้เลย ขออภัยด้วย คุณสมพงษ์เป็นหนี้กรุงศรี 160,000ยังไม่ได้จ่ายมา1 ปีทำไมธนาคารกรุงศรีไม่โทรมาทวงหนี้หรือจะฟ้องหรือขายหนี้ไปแล้ว <coughs> ไม่รู้ครับ <laughs> ผมจะรู้เขาไหมเนี่ยว่าทำไมเขาถึงไม่โทรมา ไม่รู้หรอกครับไม่โทรมาเพราะอะไรเขาอาจจะทำชื่อคุณตกหล่นไปแล้วหรือเปล่า มีนะบางทีอ่ะมีนะอาจจะทำชื่อคุณตกหล่นไปแล้วก็ได้ ถ้าเขาฟ้องไปแล้วเขาต้องมีหมายมาหาคุณดีครับ ถ้าฟ้องแล้วต้องมีหมายมาหาคุณสิ หรือจะขายหนี้ไปแล้วผมก็ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้จริงๆฮะ <laughs> ตอบไม่ได้หรอกครับ ตอบไม่ได้ ตอบไปเดี๋ยวมันไม่ใช่ไงมันไม่รู้อะ ไร้สาระบอกว่าขอคุณอู่บ้านผมปล่อยเช่าไม่ได้เลยช่วงนี้บ้านอยู่แถว อะไรนะมมสใหม่คืออะไรอะ กำลังหาเงินไปปรับปรุงบ้านให้ใหม่นะครับช่วงนี้ธุรกิจปล่อยเช่านี่ลำบากเหมือนที่คุณอู่พูดเลยครับไม่เป็นไร ก็อย่างนี้แหละครับ ประมาณนั้นเศรษฐกิจไม่ดีอ่ะมันก็ยากนิดนึง คุณ ตากอฟนะฮะ อ่านว่า อะไรสักอย่างเนาะ แฟนต้าเนี่ยสวัสดีครับขอสอบถามหนึ่งเรื่องครับ อาจารย์คือผมออกรถมาแต่รถมีปัญหาบ่อยผมเลยโทรไปให้บริษัทเอารถคืน ผมจะติดแบล็คลิสต์ไหมครับแต่ก่อนที่จะให้บริษัทมายกคืนจ่ายค่างวดตรง ก็ อาจจะโดนนะอาจจะโดน ถ้าเกิด มันต้องดูว่ามันมาเอาคืนแล้วมันหมดหนี้หรือเปล่าล่ะครับต้องดูว่าตอนที่คุณเอาให้เขาคืนแล้วเซ็นสัญญาอะไรไว้หรือเปล่าหมายถึงว่าเขาเขียนหรือเปล่าว่าถ้าเอารถคืนแล้วเขาเอาไป ขายทอดตลาดแล้วเหลือเงินส่วนต่างคุณต้องรับผิดชอบถ้าคืนให้เซ็นแบบอย่างนี้ไปก็อาจจะติดน่าจะติดฮะจะติดน่าจะติดน่าจะติด คุณจอย นุช บอกว่าถ้าโดนบังคับคดีสินเชื่อ บัตรเครดิตแต่ไม่ได้มีบ้านมีรถไม่มีเงินเดือนมีแต่เงินพี่น้องให้ดูแลพ่อป่วยอยู่บ้าน แต่มีแอร์ทีวีเสื้อผ้าเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่บ้านแต่แม่เป็นเจ้าบ้านเขาจะเอาไหมไม่มีใครมาเอาของคุณหรอกครับ <coughs> ก็ไม่ต้องจ่ายหรอกครับ เขามาทำอะไรคุณไม่ได้หรอกครับ เขาจะไปยึดแอร์ทีวีตู้เย็นเสื้อผ้านี่มันไม่ใช่ ในหนัง <laughs> มันจะมาเอาไปทำไมมันไม่เอาไปหรอกครับ ไม่ต้องกลัวหรอกครับอยู่บ้าน ดูแลคุณพ่อคุณแม่เหมือนเดิมมาแหละไม่ต้องกังวลเลยครับมันไม่มีทางมาเอาหรอก คุณภาคภูมิการปรับโครงสร้างหนี้สามารถปรับได้ตลอดเลยไหมครับ เมื่อเราไม่ไหวเราขอปรับได้ตลอดแต่แบงก์มันจะให้เราหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ แต่ส่วนใหญ่เขาก็พยายามจะช่วยให้เราแล้วครับปรับ2ครั้ง3ครั้ง4ครั้งนี่ไม่เคยเจอนะ แต่ผมเคยมีลูกค้าผมปรับได้4ครั้งอะแต่ถ้าครั้งที่5ผมไม่แน่ใจว่าแบงก์มันจะให้หรือเปล่านะ เพราะว่าแค่4ครั้งนี้ก็โคตรเหนื่อยเลย โคตรเหนื่อยเลย4ครั้งเนี่ย คุณทากุกิมุ ถ้ากำลังผ่อนบ้านแต่เสียชีวิตก่อนผ่อนจบ ธนาคารจะดำเนินการต่อยังไงครับในกรณีที่กู้คนเดียวไม่มีบุตรหรือคู่สมรสแต่มีบรรดาพี่สาวน้องสาวโอเค สมมติคุณเอาเป็นคนอื่นก็แล้วกันไม่ต้องคุณหรอกนะ เหมือนกับแช่งตัวเอง เอาเป็นว่าใครที่ผ่อนบ้านอยู่แล้วเสียชีวิต หรือว่าตายนี่แหละ แล้วสมมุติว่านะ ไม่ได้ทำประกัน สมมติไม่ได้ทำประกัน MRTA ไม่ได้ทำประกันชีวิตผ่อนบ้านไม่ได้ทำประกันชีวิตสินเชื่อ ถ้าสมมุติคุณเสียชีวิต ตูม นะไม่มีลูกไม่มีเมียมีแต่แม่กับพี่สาวกับน้องสาว ถ้าคุณเสียชีวิตปุ๊บนะธนาคารมันก็จะมาไล่เบี้ย ว่าใครเป็นผู้จัดการมรดก เพราะว่าตามหลักของ กฎหมายนะถ้าเกิดไม่มีทายาทสืบสกุลเนี่ยเขาต้องให้ทรัพย์ย้อนกลับไปที่แม่ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับน่าจะย้อนกลับไปที่แม่เป็นผู้จัดการมรดกหรือไม่ก็พี่สาวหรือน้องสาวนะ แต่ทีเนี้ย ในหลักการนะครับ ถ้าผู้คนที่เสียชีวิต เนี่ย นะ กู้บ้าน <coughs> นะครับธนาคารมันก็จะเอาบ้านหลังเนี้ย ไปขายทอดตลาด นะสมมุติว่าน้องกับแม่บอกไม่เอาฉันไม่เอาฉันไม่มีปัญญาผ่อนก็เอาไปละการยึดไปขายทอดตลาด สมมุติ ถ้ายึดไปขายทอดตลาด สมมุติว่าผู้เสียชีวิตเป็นหนี้แบงก์อยู่3ล้าน รวมต้นรวมดอกทุกอย่างแล้ว3ล้านแล้วขายทอดตลาดได้แค่2 ล้าน 7เอา2 ล้าน 5ดีกว่า เป็นหนี้แบงก์อยู่3ล้านขายทอดตลาดบ้านหลังเนี้ยยึดไปแล้วเนี่ยขายได้2 ล้าน 5ยังเหลือเงินส่วนต่างอยู่อีก500,000ถูกไหม ยังเหลือเงินส่วนต่างอยู่อีก500,000แล้วสมมุติว่า คนตายเนี่ยผู้เสียชีวิตคนเนี้ย ไม่มีทรัพย์สินอะไรเลย ไม่มีทรัพย์สินอะไรแล้ว ก็จบฮะ จบหนี้ฮะ แม่พี่สาวน้องสาวไม่ต้องไปใช้หนี้ส่วนต่างอีก500,000ไม่ต้องใช้ครับ ถือว่าจบ แต่ถ้าผู้ตายยังมีทรัพย์ตัวอื่นอยู่ ไอ้เจ้าหนี้มันก็จะไปยึดต่อได้ นะมันก็จะไปยึดต่อได้ นะครับแต่ถ้าบ้านหลังนี้ขาย ได้เท่าไหร่ก็ตาม ยังเหลือหนี้ยังไงก็จบแค่ตรงนั้น แม่พี่สาวน้องสาวไม่ต้องไปรับผิดชอบ ทั้งสิ้น นะครับ คุณธนาบัตรเครดิตที่ไม่สามารถ haircut นอกจาก KTC มีตัวอื่นไหม ไม่มีอ่ะนอกนั้นเขาก็ haircut ได้หมดแหละจะได้มากได้น้อยเท่านั้นเองครับ คุณ อนนนะใช่ไหมผมอ่านถูกไหม ติดบูโรกับติดแบ็คลิสต์เหมือนกันไหมครับไม่เหมือนฮะ ติดบูโรไม่มีในระบบ เป็นคนพูดกันเอง ติดเครดิตบูโรไม่มีนิยามคำนี้ ติดเครดิตบูโรไม่มีนิยามคำนี้นิยามคำนี้มันคือแค่ คุณ มีประวัติในเครดิตบูโรที่ไม่ดีเท่านั้นเอง ไม่ได้แปลว่าติด นะไม่มีครับเครดิตบูโรเขารายงานคุณผ่อนตรงไม่ตรงนั่นแหละแต่แบงก์เนี่ยมันชอบพูดว่าคุณติดเครดิตบูโรคุณเลยกู้ไม่ผ่านจริงๆไม่ใช่ คือคุณเนี่ยแค่มีประวัติในการผ่อนชำระไม่ตรง คุณก็เลยกู้ไม่ผ่าน นะครับ แต่ติดแบ็คลิสต์เนี่ยก็คือความหมายก็คือว่าส่วนใหญ่เนี่ยในความหมายคือคุณ โดนคดีแล้วอ่ะโดนคดีมีคดีโดนอายัด ยึดทรัพย์เพื่อไปขายทอดตลาดนู่นนี่คือมีคดีทางศาลน่ะ อันเนี้ยมันจะมีระบบอีกระบบหนึ่งเรียกว่าติดเช็คแบ็คลิสต์ เรียกว่าถังข้อมูลอันเนี้ย นะ อันเนี้ยติดยาวเครดิตบูโรนะผมยังติดอยู่เลยทุกวันนี้อยู่ตัวหนึ่ง ผมก็ติดอยู่ตัวหนึ่งเลย แต่บูโรผมไม่มีละ บูโรผมไม่มีอะไรในเครดิตบูโรแล้วนะแต่ติดแบ็คลิสต์ผมยังติดอยู่ตัวหนึ่งเพราะผมเคยโดนฟ้องเคยโดนยึดทรัพย์ด้วย <laughs> ผม นะผมยังติดอยู่ตัวหนึ่ง นะไม่เหมือนกันครับไม่เหมือนกัน คุณเซเลมูลบอกว่าตอนนี้กำลังกู้ซื้อบ้านอยู่ค่ะรอธอส.ตอบรับเพิ่งรับเอกสารไปวันนี้แต่บูโรมีตัวหนึ่งเพิ่งปิดสถานะ20ยอด 50,000 ค่ะแต่รอใบปิดอยู่เพิ่งปิดค่ะแต่กู้ร่วมค่ะ ก็รอลุ้นดูนะแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดเพิ่งปิดเขาว่าน่าจะให้รอ3เดือนหรือมั้งครับธอส.ลองลุ้นดูแล้วกันคืบหน้าไงส่งข่าวด้วยนะครับอยากรู้ว่าผ่านหรือเปล่าเพราะว่าส่วนใหญ่เขาปิดแล้วต้องรอประมาณ3เดือนนะครับอย่างน้อยนะครับ คุณก๊อฟบอกว่าขอสอบถามท่านอีกเรื่องถามอีกเรื่องครับอาจารย์ผมได้บ้านจากทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์หนึ่งหลังถ้าผมจะปล่อยให้เช่าจะมีความผิดไหมครับ ได้บ้านหมายความว่ายังไง ได้บ้านได้สิทธิ หรือเปล่า มันไม่ผิดหรอกครับไม่ผิดหรอก ก็ปล่อยเช่าช่วงไปสิครับ คุณหนุ่มบอกว่าคุณอูรบกวนถามอีกครับระหว่างเราซื้อขายตึกอาคารพาณิชย์ยังสร้างไม่เสร็จในระหว่างนั้นเจ้าของโครงการเสียชีวิตบังเอิญเจ้าของโครงการไม่มีทายาทเราจะทำอย่างไรดีครับ กับอาคารพาณิชย์ที่ยังไม่เสร็จก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องรอคำสั่งศาลนะ เขาก็ต้องหาทายาทให้ได้ครับเขาก็ ย้อนกลับไปต้นตระกูลของเขาอะต้องหาทายาทให้ได้จริงๆอ่ะ ถ้าหาไม่ได้จริงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็ระวังนิดนึงครับกลัวเขาตายขึ้นมาทันทีเลยนะ คุณนันทศักดิ์อยู่คอนโดมีจดหมายมาจากเขตว่า เราอยู่ห้องนี้เลขที่นี้ห้องกี่ตารางเมตรคืออะไรครับเขาจะเก็บภาษีใช่ใช่ใช่ แต่ถ้าเกิดคุณมีคอนโดแค่อันเดียวคุณไม่โดนภาษีหรอก ถ้าคุณมีแค่คอนโดห้องเดียวไม่โดนภาษีครับไม่ต้องกังวล ต้องมีคอนโดหรือบ้านเกิน2หลังขึ้นไปถึงจะโดนภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง นะถ้าเกิดคุณมีบ้าน2หลัง เขาก็จะคิด ภาษีและสิ่งปลูกสร้างคุณหลังที่2หลังที่คุณไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านอ่ะ คือพูดง่ายถ้าคุณมีบ้าน2หลังชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหลังไหนหลังนั้นไม่ต้องเสียภาษี แต่หลังไหนที่ไม่มีทะเบียนบ้านอยู่คุณไม่ได้มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนั้นก็ต้องเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างครับ คุณช่าง55บอกว่ายื่นกู้บ้านแต่บริษัทปิดหนี้ให้ก่อน มีจริงไหมครับ มีจริงครับแต่ตอนนี้มันไม่ทำไม่ได้แล้วครับอย่างธอส.เขาก็ดัดหลังพวกนี้แล้วไงตอนเนี้ยธอส.คือสมมุติว่าพี่ช่างเนี่ยมีเป็นหนี้เสียสมัยก่อน มีบริษัทรับปิดให้ปุ๊บยื่นกู้ธอส.ได้เลย ทิ้งไว้แค่เดือน2เดือนแต่ตอนนี้ธอส.ถ้าปิดแล้ว ถ้าเบาสุด ค้างชำระแค่120วัน หรือ180วันเนี่ยนะ ก็ปิดแล้วหลังจากนั้น3เดือนค่อยมายื่นกู้ ถ้าเกิดเกิน120วันถึง200กว่าวันเนี่ย210วันเนี่ยอันนี้ปิดแล้วต้องรอ6เดือน ถึงจะยื่นกู้ได้แต่ถ้าเกิด300วันปิดหนี้แล้วต้องรอ1ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันดัดหลังเพราะนั้นเนี่ยไอ้พวกบริษัทปิดหนี้ก่อนมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วโอ้โหปิดหนี้ให้ก่อนแล้วต้องมารอปีนึงกว่าจะกู้ผ่านไม่เอาไม่คุ้มไม่ปิดให้ก่อนดีกว่าธอส.เขาเรียกมาออกกฎใหม่มาดัดหลังไอ้พวกนี้แหละ <laughs> นะครับ คุณลักษณ์บอกว่าเปิดธุรกิจได้6เดือนกู้ได้ไหมคะต้องเตรียมยังไงบ้างเตรียมสิ น่าจะยังไม่ได้หรอกครับอย่างน้อยต้อง2ปีอย่างน้อยต้อง2ปีครับ6เดือนไม่น่าจะกู้ได้ครับ คุณสมพงษ์ว่าเป็นหนี้กรุงศรี 160,000ไม่จ่ายมา1ปี ถ้าฟ้องจะมายึดเงินเดือนได้ไหม รัฐวิสาหกิจน่าจะไม่ได้นะครับ ไม่มีรัฐวิสาหกิจน่าจะไม่ยึดไม่ได้นะครับรัฐวิสาหกิจเขา รัฐวิสาหกิจกับ รัฐบาลเขาเรียกว่าไงราชการน่ะ ข้าราชการเนี่ยเขายึดไม่ได้ครับ คุณรักซื้อคอนโด2ปีแล้วยังไม่เอาชื่อเข้าเลยเป็นไรไหมคะ ถ้าเราจะไม่ขายก็ไม่เป็นไรหรอกครับ แต่ถ้าเราจะขายเนี่ย เอาชื่อเข้าจะดีกว่าเพราะว่าถ้าไม่งั้นคุณต้องรอ5ปีไม่งั้นคุณจะเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ นะ 3.3% เยอะนะครับล้านละ 33,000 อ่ะ คือถ้าเกิดคนที่ถือครองบ้านเกิน5ปี นะภาษีธุรกิจเฉพาะไม่ต้องเสีย 3.3% แต่ถ้าเกิดใครที่รอไม่ได้รอ5ปีไม่ได้ ต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านอย่างน้อย1ปี นะครับจะได้ลดหย่อนภาษีทุดินภาษีธุรกิจเฉพาะลง แต่ถ้าเราไม่คิดจะขายอะไรจะถือยาวๆ5ปี10ปี7ปีก็ ไม่จำเป็นต้องเอาเข้าก็ได้ นะครับไม่จำเป็นต้องเอาเข้าก็ได้